ถ่านกำมันนะครับ เป็นถ่านที่เผาด้วยอุณหภูมิสูง
ถ่านกำมันคืออะไร
ถ่านกำมันคือถ่านแกร่งนะครับ ก็คือมันจะ มีลักษณะแกร่งเป็นมันวาว
มันมันมัน
เสียงดังคล้ายโลหะ
เป็นเป็นเป็นที่เขาเรียกถ่านขาวเนี่ยอันเดียวกันไหม
ถ่านขาวอันเดียวกันเวลาเผาแล้วมันมันไม่มีสารทา มันไม่มีไอระเหยจากดินน้ำมัน
ถ่านขาวเนาะ white charcoal เนาะ
แล้ว ใช่ครับ white charcoal การเผาให้มันได้ประมาณนี้คือต้องอบครับ เผาอบเราไม่ได้ใช้แบบเอาไฟจุดโดยตรงเหมือนกับถ่านแกลบ
อบ
เผาแกลบหรือเผาเตาผี
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเตาสองร้อยลิตรใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ อันนั้นเผาเอาไฟจุดเนื้อไม้เลย อันนี้เผาโดยอบ
อ๋อ
โดยจะต้องมีชิ้นงานประกอบส่วนก็คือหนึ่งตัวบรรจุ อาจจะเป็นปี๊บหรือโลหะอะไรก็ได้ คือทั้งหมดเป็นโลหะทั้งหมดแหละน่าจะทำจากสังกะสีหรือสูงสุดก็อาจจะเป็นสแตนเลสแต่แพง แต่ตัวนี้มันก็ใช้ได้ไม่หลายรอบสแตนเลสโอเค
อืม
ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ต้องมีอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้บรรจุเนื้อไม้เพื่อจะเอาชิ้นงาน
เอาไม้ใส่ในปี๊บนี่เลย
เอาไปใส่ปี๊บล็อกล็อกล็อกแล้วก็คว่ำคว่ำลงไปในเตาเผา เตาเผานี่เราเจาะรูพุนเพื่อให้แก๊สมันมามาไหม้ครั้งหนึ่งเป็นไบโอแก๊ส
เป็น gasifier ออกมา
ข้าง ครับข้างล่างก็จะเป็นเป็นรูเติมอากาศ เราก็วางลงไป
ต้องยกยกลอยกับพื้นไหมรู้เติมอากาศเนี่ย
อ่าวางกับพื้นเลยก็ได้ แต่ที่ผมขุดลงเพื่อให้มันต่ำเพื่อจะได้เอาตัวครอบ มันลงมาต่ำๆก็เลยลงไปนิดหนึ่ง
ครับ
อ่าหนึ่งตัวบรรจุฟืนสองตัวเตา เราจะเอาตัวบรรจุฟืนใส่ฟืนแล้วก็คว่ำปากลง
เหมือนอบไก่เลยนะเนี่ย
เหมือนอบไก่ให้ก้นมันนี่อย่ารั่ว ให้มันรั่วตรงปากนี่ตรงที่ลวดมัดนี่ ทีนี้พอมันโดนอบ พอเอาลงไปปุ๊บ
จะเอาลวดมัดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ลวดมัดนี่แหละ ลวดมัดเลยเย็บสามทีตรงนี้ไม่ต้องเปิดนะเปิดสามทาง
ครับ อบไก่จะชัดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ทีนี้ความลงความลงปุ๊บก้นอย่าให้รั่ว รอบข้างเราจะใส่เชื้อเพลิงเช่นขยงขยะนะครับ ที่เราเป็นจะเอามาทิ้งนี่แหละ ขยะสารพัดจิปาถะ ไอ้แพ็กเกจห่อสินคงสินค้านี่
ไม่แล้วไอ้ถ้าเอาพวกพลาสติกมานี่มันจะไม่มันจะมันจะไม่มีไอพลาสติกเข้าไปใน
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เดี๋ยวจะพูดเรื่องท่อปล่องอีกทีหนึ่ง
โอเค
ทีนี้มันก็จะไหม้อาจจะฟื้นก็ได้ครับลงไป
เราต้องต้องเป่าลมช่วยไหม
ไม่ต้องครับ มันจะดูดดีมากด้วยพลังของไอ้ตัวปล่อง เดี๋ยวจะพูดเรื่องปล่อง
อ๋อมีปล่องด้วย
มีปล่อง ทีนี้เราก็บรรจุเชื้อเพลิง แล้วก็เอาตัวครอบ ซึ่งเป็นผมทำด้วยสแตนเลส หลักหลักการของมันคือเมื่อความร้อนเผา
เป็นชั้น
เอาวิธีการเผาเราจุดข้างบนเลย เราจะไม่จุดล่าง
จุดข้างบนเลย
จุดบนมันลงล่าง ทีนี้เมื่อมันมีตัวมาบล็อกความร้อนมันจะสะท้อนความร้อนมาทำให้ติดไหม้เร็วมาก จากนั้น
อ๋อ
จากนั้นพอจุดไฟแล้วเราก็เอา เอาไอ้ตัวปล่องนี่ ซึ่งเราจะเติมอากาศข้างล่างโดยการเจาะรู นะครับ
ครับ
ปล่องยิ่งยาวยิ่งดีมันจะดูด นะพอเราเผาปุ๊บปกติพวกพลาสติกเชื้อเพลิงอะไรนี่มันจะเป็นควัน แต่ในที่พอใส่ไปนี่ควันจะไม่มีก็เป็นการเผาขยะในชุมชนได้
ครับ เอาเผาขยะไปในตัวเลย
เผาขยะแล้วได้ถ่านนะ
อ๋อ
อากาศ อากาศมันจะสันดาปตรงนี้อีก
ก็คือมันจะเผาครั้งที่สอง
อ่ามันจะเขาอีกคือมันจะวนมาตั้งแต่ข้างในแหละในในรูเตาถ่านมันจะเป็นไบโอแก๊สมา
ครับ อ๋อแล้วไอ้ถังสแตนเลสนี่เราก็ยกหนุนหนุนหมอนให้มันสูงหน่อย
หนุนหมอนให้มันลอยให้ลมมันเข้า
ให้อากาศมันขึ้นมาด้วย
ให้ให้ให้อากาศมันเข้ารูล่าง
แต่เป้าหมายของไอ้ถังสแตนเลสนี่คือเป็นตัวสะท้อนความร้อน
ครับตัวเอฟเฟกต์คือให้มันได้ถึงพันองศา อ่า
แล้วแล้วแล้วลองเอาเอาเอาไอ้ตัววัดอุณหภูมิวัดดูยัง
ไม่วัดแต่ผมทดสอบด้วยไอ้มัลติมิเตอร์ไฟฟ้าทดสอบโอห์มค่าโอห์ม
อ๋อ วัดโอห์มเนาะ
แล้วก็ทดสอบด้วยมันเป็นสื่อไฟฟ้าครับวัดค่าโอห์มมันจะไม่มีค่าโอห์มมันไม่มีตัวต้านทาน คือถ่านมันจะบริสุทธิ์มาก
อ๋อ เอาไปทำสายไฟได้อย่างนั้นนะ
อ๋อก็เหมือนไส้ถ่านแบตเตอรี่นะถ่านไฟฉาย
มันเป็นยังไม่ถึงเป็นแกไฟเนาะ
ยังไม่ถึงครับมันจะแน่นมาก
แล้ว
คืออันนี้ประมาณถ้าผมประมาณค่ามันน่าจะประมาณสักยี่สิบสามสิบอังสตรอมในความละเอียดของนี่มันมันจะไปกรองจุลินทรีย์ร้ายคือเมื่อมันรูเล็กๆจุลินทรีย์ชนิดดีเท่านั้นจะเข้าไปได้เราจะไปทำถ่านไบโอชาไอ้จุลินทรีย์ร้ายตัวใหญ่ไอ้ไอ้เชื้อโรคไอ้ ไอ้อะไรพารามิเซียมไอ้แบคทีเรียเข้าไม่ได้มันตัวมันใหญ่
เข้าไม่ได้ มันไม่มีคีย์การ์ด
ครับไม่มีกี่คัด <laughs> ก็เลยพอได้ปุ๊บเราก็เอาไปแช่น้ำขยะเปียกซึ่งมันมีเชื้ออะไรที่เราใส่แล้วเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อ
ก็เอาขยะเปียกมาแปรรูปเอาเข้านี่แล้วก็ไปตีป่นตีป่นแล้วก็มาประกอบส่วนตามสูตรหัวอาหารสัตว์อะไรก็แล้วแต่จะเร่ง
อ๋อแต่แต่เห็นว่าเอาขยะมาทำปุ๋ยนี่สุดยอดเลยนะ
ต้นเร่งอะไร อ่าหนึ่งขยะเปียกทำปุ๋ยแช่ แช่อิ่มอย่างที่ว่าสองขยะแห้งที่เผาไหม้ได้เอามาทำเชื้อเพลิงอบไม้
แล้วรู้ไหมขยะเปียกตอนนี้ที่ที่บริษัทใหญ่ๆก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ขายนะเขาเอาขยะมาทำทั้งนั้นแหละ
เอ้ยนั่นแหละ ที พี ไอ รู้ <laughs> เอ่อปุ๋ยฮิวมิกเขียวฮิวมิกม่วงแหละอันนี้ครับคือประมาณนี้การเผาใช้เวลาเพียงนิดเดียวสองชั่วโมงเชื้อเพลิงจะหมดแต่ความร้อนจะสูงมากเพราะว่าใช้เชื้อเพลิงน้อยแต่สะท้อนความร้อนมาตลอดสองชั่วโมงนะครับเชื้อเพลิงที่ว่าใส่เข้าไปนี่จะหมดหมดเลยทั้งไม้ทั้งอะไรที่มันผุๆนี่หมดจากนั้นก็ใช้เวลาในการมันเย็นตัวคือจับโลหะพวกนี้ได้แล้วก็ดึงถ่านออกมาเลยโดยที่มือไม่เปื้อน ไม่เปื้อนมือไม่เปื้อนจมูกคือถ้าอาชีพเผาถ่านเหมือนกับกรรมกรกุลีดีๆนี่แหละเป็นอาชีพชั้นต่ำสกปรกมอมแมมแต่นี่เผาสะอาดไม่มีเปลวควันเปลวไฟเผาในหมู่บ้านชุมชน
ครับ
การเคหะนี่ได้เลยไม่ไปกวนใครเพราะว่าตรงนี้เมื่อมันเปลวไฟลุกนี่มันจะเป็นแต่แค่ไอเปลวๆเห็นมันเปลวแดดเท่านั้น
แล้วเอาน้ำร้อนมาต้มได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้เลยนี่ตรงตรงนี้
เอาเอากามาเอาฮะ
ตรงนี้เอามันเอาข้าวโพดมาวาง
อ่า
นะห่อห่อใบตองใบตอง
ทำข้าวจี่ข้าวจี่
ปิ้งย่างตรงนี้ได้ใช่ใช่ทำจับพิธี
เอาน้ำมาต้มก็ได้นะตรงนี้
ได้ครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการต่อไปเราอาจจะเอาเอาความ
ถ้าไม่มีปล่องนี่มันมันจะเป็นยังไงถ้าไม่ใส่ปล่องเนี่ย
ถ้าไม่มีปล่องมันก็ดูดอยู่แต่มันมีควัน แต่พอเราเติมอากาศเข้าไปตรงฐานฐานปล่อง
อ๋อ ครับ
เป็นการเติมออกซิเจนให้เต็มที่นะครับการสันดาปจะสมบูรณ์และความร้อนจะจัดตรงนี้จะสังเกตว่าตรงนี้ตรงนี้ไม่ผุแต่ตรงนี้กระเด็นเลยเวลาเผา
ตัวนี้ก็ร้อนด้วย โอ้
อ่าเพราะว่าพอเชื้อเพลิงเข้าไปปุ๊บมันจะสันดาปแรงตรงนี้เพราะ
ตอนนี้ไฟลุกเลยเด็กตรงนี้
ใช่ลุกพอตรงนี้สันดาปแรงไอ้นี่กระเด็นเด่นปังปังปังออกมาเลย
ว่าอย่างนี้พัฒนาเป็นเป็นพวกเครื่องจักรพลังงานไอ้น้ำอะไรต่อก็ได้นะเนี่ย
โอ้ความร้อนสูงครับสูงมาก
อ่า ทำไอ้น้ำทำไอ้น้ำไป
ขนาดเอาหญ้าเนี่ยหญ้าสดๆไปเกี่ยวหรือไปถากมาแล้วโยนใส่นี่เขาพิสูจน์กันญาติธรรมมันจะมีควันไหมมันก็ไม่มีมันก็เป็นไอขาวๆเพราะนี้ก็เป็นเป็นแบบเปลวไฟเป็นแบบอ่าเปลวไฟ
นี่จะสาธิตไปไหนเนี่ย
อ่าผมทำทุกวันทำมาสองวันแต่วันนี้มันไม่มีคนไปช่วยหาฟืนจะย้ายจุดนี้ไปตรงนู้นบ้านคุณดาวเย็นแล้วก็จะบรรยายวันพรุ่งนี้ให้ชาวบ้าน
ช่วงช่วงวันวันวัน
พรุ่งนี้ตารางอบรมออกแล้วครับ
ตลาดอายะไอตลาดอายะออกไหมสาธิตอยู่ไหม
ไม่แน่ใจแต่พรุ่งนี้ให้ผ่านพรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะอบรมที่ไหน
พรุ่งนี้สามโมงครึ่งผมเริ่ม
พรุ่งนี้วันที่วันที่สิบเอ็ด
พรุ่งนี้สิบเอ็ดครับพรุ่งนี้สิบเอ็ด นะครับ
สิบเอ็ดเมษาจะอบรมที่
ท่านติดติขาเปิดนะแล้วผมก็บรรยายมันเป็นงบของสสสเรื่องการพัฒนาชาวบ้านให้มันมีอาชีพที่ยั่งยืนอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับไอ้พวกนี้แหละนะของที่เป็นธรรมชาติเอามาปรับดินปรับโครงสร้างดินดินจะดีนู่นนี่แล้วไม่ต้องไปขนแกบดำมาซึ่งมันผุพังต้องทำปุ๋ยทุกปีแต่ถ้าเราทำปุ๋ยจากถ่านเหมือนเหมือนใส่หิน
แต่ผมสนสนสนใจเอาปุ๋ยจากถ่านเนี่ยแล้วเอาขยะขยะขยะอินทรีย์มาทำด้วยใช่ไหมเห็นได้ทำ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเป็นแช่อิ่มแช่อิ่มโดยการเอาขยะเปียกมาแช่กับน้ำเจ้าปวกแล้วมันก็จะเป็นกรดใช่ไหม
โอ้คิดได้ไงเนี่ย อ่า ครับ
ทีนี้พอเราก็ไขเอาน้ำเจ้าปวกนั้นเอามาแช่กับถ่านถ่านก็ดูดซับ
ครับ
ปุ๋ยน้ำนั้นอัดเข้าไปในนี้เลยเพราะมันมันแห้งไงดูดพลังดูดมันจะสูงดูดปุ๊บแล้วก็มาปรับปรุงดินโดยใช้ประมาณ
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำกองดินดินเราจะอย่างนี้เลยนะมันเพราะว่าไอ้คำว่าคาร์บอนนี่เมื่อมันผสมกับออกซิเจนมันก็จะกลายเป็น คาร์บอนออกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งพืชต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ในการที่จะเป็นอาหารของเขาแล้วเขาจะขับถ่ายไอ้ออกซิเจนออกมา
เดี๋ยวมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ตอนไหน ตอนมันมันสลายตัว
ไม่เวลาเอาไปใช้หมักดินนะ
ครับ
เมื่อไปใช้หมักดินนะครับอันนี้มันเป็นคาร์บอน
ใช่ใช่
บริสุทธิ์ซึ่งมันแกร่งเนี่ยมันก็จะมีพลังดูดสูงนะครับพลังดูดสูงทีนี้ในบรรยากาศมันมีออกซิเจนตัวหนึ่งมันก็จะดูดออกซิเจน
อ๋อ
ปฏิกิริยาระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนก็จะเป็น คาร์บอนออกไซด์เหมือนกับเหล็กกับออกซิเจนแหละมันก็จะเป็น
อ๋อคาร์บอนจะเป็นสนิม
อ่าอ่าเหล็กมันจะเป็นสนิมเรียกว่าไอ ไอกระบวนการของ oxidizer อ่ามันก็จะเป็นสนิมเหล็กแต่นี่มันไม่ใช่สนิมเพราะมันเป็นคาร์บอนมันก็อ่ามัน
อ๋อ สนิมถ่าน
<laughs> มันก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งพืชต้องการและมันยังมีพลังดูดไนโตรเจนสูงด้วย อ่าเมื่อดูดไนโตรเจนสูงมันก็ดีกว่าแกบดำดิแกบดำมันบางๆนิดหนึ่งเซลล์อะไรก็ไม่มีแข็งก็ไม่แข็งมันก็ผุไปเกษตรกรก็เหนื่อยทุกปีทุกปี
อ๋อ
ถึงปีจะทำปุ๋ยฉันก็ต้องไปขนแกบดำมาทำแต่นี่พอเราทำไปเรื่อยเราจะไม่ต้องทำอีกเลยมันจะเป็นคาร์บอนเสถียรเหมือนก้อนหินทำถนนเนี่ย มันจะแกร่งกว่าเพชร
ก้อนคลอเคแลอยู่ตามตามสวนตามนะ
คอลอเคแลเลยมันก็จะโปร่งเลยเพราะนั้นดินดำน้ำชุ่มก็คือดินดำแน่ถ้าเอาตัวนี้ลงดินน้ำชุ่มแน่
แสดงว่าที่ดินดำเนี่ยที่แหล่งดินดีๆดินดำแถวลพบุรีนี่ก็มีคาร์บอนอยู่เนาะ
ดินลพบุรีมันเป็นอนุภาคของไอ้เป็นเป็นด่างนิดๆนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ออกเป็นด่าง
ที่ที่ แล้วดินลำนาลายอะไรที่มันดำๆเนี่ย
ใช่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  ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันดูดซับสูงใช่ไหมพลังดูดสูงนี่มันก็
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้หลายสิบปีเลยดิอย่างเงี้ย
มันเป็นประจุลบด้วย ได้หลายสิบปี ประโยชน์หนึ่งก็คือเวลาเราปลูกพืชยืนต้นอย่างเช่นกล้วยหรืออะไรเนี่ย เราเตรียมหลุมนี่เราจะเอาไอ้ถ่านบดไปคลุกด้วย แล้วจะป้องกันประจุบวกในการที่มันเป็น oxidizer สนิมเหล็กของดินในหน้าฝนทำให้ดินเป็นกรดเพราะดินเป็นกรดรากพืชไม่ดูดปุ๋ยรากกล้วยไม่ดูดปุ๋ย กล้วยก็จะตายเป็นตายพราย แต่
อ๋อนี่มันแก้เรื่องกรดด้วย
ใช่ อันนี้มันจะเป็นลบไง เป็นลบ
แก้ดินเป็นกรดได้ดิงั้น
ใช่แก้ดินเป็นกรด
อย่างนี้บางน้ำเปรี้ยวดินเปรี้ยวดินอะไรนี่
ถูกต้องเขาจึงญี่ปุ่นเขาจึงออกกฎหมายปี
อะ
สองเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บอกว่าเกษตรกรญี่ปุ่นถ้าเอาไม้ไผ่หรือไม้เนื้ออ่อนอะไรเนี่ยมาตัดตัดแล้วมาทำถ่านบำรุงดินเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย เขาอนุญาตเพราะว่าญี่ปุ่นมันให้ความสำคัญในเรื่องอาหารสูงมาก เพราะนั้นพื้นที่เกษตรเขาก็น้อย เขาก็รณรงค์
ของเราได้ของเราไม่ค่อยได้
ของเราไม่สนใจ เรื่องถ่านมาทำดินดำน้ำชุ่ม ที่น้ำชุ่มเพราะอะไร เพราะว่านี่มันซับน้ำได้ด้วย
อ๋อ
อ่ามันจะเก็บน้ำในรูถ่านอยู่ได้นาน เราไม่ต้องรดน้ำพืชบ่อยนะดินก็จะชื้นไม่ต้องไปอะไรมากมาย อ่าเหมาะสำหรับอีสานแรงๆดินทรายอย่างนครพนมอย่างไอ้เนี่ยอุบลเนี่ยดินบุ่งดินทามอะไรเนี่ยมันเป็นทรายเนี่ยเอานี่ไปคลุก
อ๋อ
จะทำให้โครงสร้างของดินดี เรียกว่า soil structure เราปรับปรับให้สมดุลยิ่งขึ้น
โอ้คิดเนี่ยนี้ได้เนี่ยแล้วมีใครสนับสนุนเรื่องนี้ให้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ผมคิดแล้วผมทำยังไม่มีใคร อันนี้ผมควักตังเองสี่พันห้าตัวครอบ พอดีมันแพงผมต่อไปผมจะดัดเอาเองแล้วผมจะเรียนรู้เรื่องการเชื่อมโลหะ กำลังซื้อไอ้ตู้เชื่อม